การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นถ้าคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันพุธกลางคืน หรือเกิดในวันใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดครับ และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้นะครับ การงานจะโดดเด่นครับ จะมีข่าวดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอย พบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานที่คุณนั้นรอคอยอยู่นะครับ บางคนก็จะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการที่จะพาตัวเองไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพ บางคนก็มีเกณฑ์ได้นะครับ เลื่อนขั้นหรือว่าเลื่อนตำแหน่งหรือว่าปรับเปลี่ยนการทำงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าใครที่สมัครงานอยู่ รองานอยู่หรือตกงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้มีเกณฑ์จะได้งานครับแม้ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนจะดีนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ายังคงมีอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่ยังคงจะต้องรอคอยต้องแก้ไขนะครับ เรียกได้ว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยจะพูดถึงการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะต้องเอาชนะให้ได้ จะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ และเมื่อคุณก้าวข้ามผ่านไปได้แล้วนั้นอุปสรรคเหล่านี้จะแปรเปลี่ยนเป็น ความสำเร็จเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงเรียกได้ว่าแม้มีอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่เป็นความท้าทายนะครับในเรื่องงานที่รอคอยคนเกิดวันพุธกลางคืนอยู่ แต่การงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็มีความสำเร็จและมีโอกาสที่ดีในเรื่องงานที่รอคอยอยู่ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเจอปัญหาอย่าไปท้อ เจอปัญหาอย่าไปยอมแพ้นะครับ ขอให้ตั้งสติให้ดี ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้กันไป แล้วจะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนไม่สู้ดีนักนะครับ รายจ่ายเยอะนะครับ ไพ่เก้าดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ มีเรื่องให้คิดมาก มีเรื่องให้ต้องกังวลใจในเรื่องเงิน บางคนมีเกณฑ์เงินขาดมือ บางคนมีเกณฑ์ที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับ ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ บางคนก็ต้องระวังในเรื่องของการโดนโกง โดนหลอกในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับไพ่ดีอาคิมิสจะชี้เห็นว่าการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังครับ เงินเข้ามาแล้วก็มักจะมีเหตุให้หมดไป เก็บเงินไม่อยู่ครับ เงินเข้ามาแล้วก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายจนหมด ไม่มีเหลือเก็บจะต้องระวังให้ดีนะครับ ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ระวังอย่าใช้เงินเกินตัว ใช้เงินอย่างมีสตินะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นแล้วก็ไม่ดีนักนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชค ขอให้ดูให้ดีแล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายครับ นั่นก็คือดวงชะตาความรักนะครับ มาดูกันว่า สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนไม่ดีนักนะครับถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่านอกจากความรักความสัมพันธ์จะไม่พัฒนาไปในทางที่ดีแล้วเกรงว่าคุณนั้นจะมีคู่แข่งครับเพราะฉะนั้นต้องหมั่นตื้อหมั่นทำคะแนนนะครับถึงจะเอาชนะใจเขาหรือเธอคนนั้นได้นั่นเองครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนไพ่สองดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งหรือทัศนคติบางอย่างที่เห็นไม่ตรงกันคิดไม่ตรงกันแล้วนำพามาสู่ความขัดแย้งของคนสองคนได้ต้องระวังครับสำหรับใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นระหว่างคุณและคนรักหรือว่าเป็นลักษณะของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณหรือครอบครัวของคนรักของคุณหรือระหว่างคนรักของคุณกับครอบครัวของคุณก็ได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับไม่ว่าจะขัดแย้งกันเองหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขัดแย้งกับครอบครัวของอีกฝ่ายก็เกิดขึ้นได้ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเองก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับเวลาในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะพบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตามครับฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ